สวัสดีครับพบกับผมนะครับกับคุณบิวครับเรามาต่อกันเลยครับก็โอเคผมตัดไปครับเพื่อ นิดหน่อยครับโอเคนั้นเรางานหน้าก็จะชาอะไรเดี๋ยว Flame Charge มาเอ้ย Flame เชอะไรเดี๋ยวครับ Flame Charge ครับโอเค Flame Charge เราก็จะให้เฟรคิงเอาท่าไหนเอาดีนะ เออ ถ้ากระดิกขาออกแล้วกันนะครับโอเค หนึ่งสองตึ๊ง ตึงตึงตึงโอเค ได้แล้วท่า Flame Charge ครับ ริเออร์ เฟเดอร์คิงเอามานี่ ก็เอ็มบรสไป เอ็มบรสโอ้ ไม่ตายด้วย เอ็มบรส ผู้ เราสู้เทรนเนอร์นี้บ่อยก่อนนะเดี๋ยวคลิปหน้าเรามาจับโปเกมอนแถวนี้กัน แล้วก็คลิปนี้ผมก็จะสู้ยิมลีเดอร์ด้วยนะครับโอเค โอ้ ป๊อปโป ป๊อปโปก็เจอ เอ็มเบิร์ด ไม่ตาย นั่นคือท่าเอ็มบด ทุ เดี๋ยวผมจะลองใช้ท่า Flame Charge ดูนะว่ามันจะแรงสักแค่ไหนนะครับ โอ้กับท่าพืชเหรอ โอเค คือใช้เลย Flame Charge Flame Charge ตึง ตึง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  ตึงตึงตึงเทรนเนอร์คนต่อไปเด็กน้อยคนนี้ โอ้ เบนนี่ เบนนี่ Flame Charge ไม่ตายครับ แล้วก็เจอเอ็มบส ผู้ โอเคเราก็จะสู้ไปแล้วสู้คนต่อไปเลย คนสุดท้ายแล้วครับ คนนี้ไม่สู้ครับคนนี้สู้ครับ ชื่อริซ่า นี่ตัวใหม่ด้วยอ่ะดอกไม้ แต่ถ้า Flame Charge ไปแล้วกัน Flame Charge ไม่ตาย งั้นก็ต้องเจอท่าเอ็มโบส เอ็มโบส เรียบร้อย เลเวล15ครับ โอเคครับ พอสู้ตรงนี้เสร็จแล้วเราก็เดี๋ยวจะไปสู้ยิมกัน แล้วครับเราไปสู้ยิมกันจึ๊กลงพังนี่เลย จึ๊ก โอ้แต่ซุปเปอร์เลือด โอเคครับงั้นเดี๋ยวผมขอตัดคลิปไปแป๊บนึงนะครับผมขอจะไปเติมเลือดก่อนนะเดี๋ยวเราเข้ามาสู้ยิมกันครับ โอเคครับเราก็เข้าไปสู้ยิมกันเลยครับหลังจากที่ผมเติมเลือดเสร็จนะครับ ซาตาลูซิตี้ยิม โอเค ยิมนี้เป็นยิม แมลงนะครับ เราก็จะ ลูดเสาไป อุ้ยโทษครับโทษ ทีครับ เทรนเนอร์คนแรกครับ ไม่มีอะไรยากครับเทรนเนอร์พวกนี้มัน เป็นแมลงหมด แมลงแพ้ไฟครับ จัดเต็มครับเราเป็นหัวหน้ายิมครับ โอเคนะใช้ไฟชาร์จไปครับ ทีเดียวตายแน่นอนรับประกันได้ นั่นนะครับ สู้อย่างง่ายได้ ก็จะรีบไปแล้วเพื่อไม่เสียเวลา ก็สู้เทรนเนอร์ไปเรื่อยทีละคนทีละคน จริงคนนี้จะหลบก็ได้นะครับแต่ผมว่าผมไม่หลบนะผมจะเก็บเบล โอ้นี่ครับร่างของสเก็ตเตอร์บัคครับ เป็นดักแด้ครับ ก็เลยแล้ว ไฟมันช้าไปครับ ไม่ตาย ถึกครับ นี่เราก็ใช้อันนี้เอ็มบทครับ เอ็มเบอร์ปู โอเคเทรนเนอร์คนสุดท้ายแล้วครับก่อนที่จะสู้หัวหน้ายิมครับ เรียบร้อยครับ เอ้ยถ้าเฟรมเช้าไอ้เฟรมช้าไปครับ เฟรมช้าครับ โอ้พัฒนาร่างแล้วครับเฟรคิงของผมพัฒนาร่างแล้ว พัฒนาร่างเป็น อะไรครับเนี่ย ผมจะเรียกชื่อว่าอะไรดีเนี่ย บีซุสเหรอบีซุสเหรอช่างมาเลยบีซุสโอเคเรามาสู้หัวหน้ายิมกันเลยครับ ไงสวัสดีเธอคงเป็นผู้ท้าชิงสินะ เยี่ยมเลยเยี่ยมเลยสุดยอดจริงๆเลย เอาล่ะเธอเป็นคนแรกที่มา ยิมนี้นะ เอาล่ะยังไงก็ตาม เพื่อไม่เสียเวลาเรามา สู้เลยเธอจะไม่มีทางที่ชนะฉันได้หรอกนะ เพราะโปเกมอนของทั้งสองตัวเนี่ย ดีแล้ว อันก่อนจะสู้ฉันจะ ถ่ายรูปเธอเก็บไว้แล้วกันเอาล่ะทุกๆวัน ฉันต้อง อะไรอย่างครับโอเค หัวหน้ายิม ของยิมแมลง เรื่องนี้เธอชื่อว่า Viola ครับ ซึ่งโปเกมอนตัวแรกของเธอจะเป็นแมลงน้ำ เราใช้ธาตุไฟเราเสียเปรียบมากเลยครับเนี่ย งั้นเราก็เอาเนี่ย Flame Charge ไปเลย เราจะเสียเปรียบแค่ไหนเราก็ต้องสู้ครับ โอเคครับมันจะไม่ใช้ธาตุน้ำ แล้วก็จะใช้ Flame Charge กันต่อ นี่ครับตัวต่อไปของเธอชื่อว่า Vivilion ครับก็เป็น ร่างพัดของเซคันบัคนะ แล้วก็ใส่ Flame Charge ไปครับขึ้นอยู่ก็ไปจะตายหรือไม่ตายครับ วัดดวงเอาครับ โอ้โห ไม่ลดเลยครับ ไม่กระเตื้องเลยครับ ท่านี้เป็นท่าพิษครับโดนตลอดเลยท่านี้ ก็ ไม่ตายครับอีกแล้วครับรถ เจอพุ่งชน ผมว่า ผมจะตายก่อนไหมเนี่ยหรือใครจะตายก่อนครับ เรียบร้อยครับ โอเคเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ชนะหัวหน้ายิมแล้วก็เลเวล17ด้วยโว้เย่ อู้ ยังเด็กอยู่เลยนะเธอเนี่ย ไม่เร็วเลย เธอและ จิ้งจอกตุ๊ดไอ้จิ้งจอกตุ๊ดเลยกันจิ้งจอกตุ๊ดของเธออะทำไม่ได้ไม่เร็วเลยนะ ฉันจะให้เธอ อู้เข็มกัดแมลง เอาล่ะเมื่อโปเกมอนเธอเลเวล30นะเธอจะสามารถที่จะใช้ท่าคัดได้นะโอเค ฉันให้ TM เธอ TM นี้ใช้กับท่า พืชแล้วก็แมลงได้นะครับ โอเคครับ เราก็ไม่สนใจว่ามันพูดอะไรเพราะเราจะ ไปประจนภัยกันต่อเลยนะครับ สำหรับ เอ้ยเดี๋ยวก่อน อะไรครับคุณลุง วู้ เธอสุดยอดมากเลยที่สามารถเธอชนะ งั้นก็ว่าวไปเรื่อยครับโอเค โอเคครับ แล้วก็จะไปคุยกับ พี่สาวของ Viola ครับคือคนนี้ครับ เธอก็จะ ให้EXP แชร์มาครับซึ่งดีมากๆครับ EXP แชร์ภาคนี้ครับโอ้ เย้เราจะไม่ต้องฝึกโปเกมอนเลยครับมันก็จะแบ่งตามไอ้นี่นะครับ แบ่งโปเกมอนของเราครับครึ่งหนึ่งครับ โอเค โปเกมอนที่เราไม่ได้ฝึกครับที่เราไม่ได้ออกมาหน้าครับมันจะ ได้รับ EXP ครึ่งหนึ่งครับ โอเคนั้น วันนี้ผมก็ลาไปก่อนครับกับการสู้ยิม นะครับ ยิมแรกของเมือง ซาลูนาซิตี้เอซาทารูซิตี้ครับ กับยิมแมลงครับวันนี้ผมคงต้องลาไปก่อนครับแล้วพบกับผมใหม่นะครับกับคลิปหน้าครับ สวัสดีครับบ๊ายบาย